ฉันถึงกับสะดุ้งน้อยๆ เพราะสัมผัสไม่ทันตั้งตัว ตกใจเกินไปแล้ว ฉันแค่แกล้งนิดเดียวเองนะ คุณซูแปรบีอายิ้มซุกซน งานน่าจะอยู่ไม่ไกลแล้วล่ะ ค่ะ เมื่อเดินไปสักพัก สังเกตเห็นป้ายนำทางตั้งอยู่ตรงหน้าประตูบานหนึ่ง ดูเหมือนที่นี่จะเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงอาหารค่ำนะ บนป้ายงานสีดำ เขียนว่า ยินดีต้อนรับ ด้วยตัวหนังสือสีแดงสยดสยอง ทำไมป้ายนำทางงานเลี้ยงอาหารค่ำถึงได้ชวนสะพรึงแบบนี้นะ นี่ก็เป็นหนึ่งในการจัดแสดงงั้นเหรอ มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ บรรยากาศชวนหวาดหวั่นไม่เหมือนงานเลี้ยงอาหารค่ำ ทำเอาเผลอพูดเสียงเบา ทันใดนั้น ประตูเปิดออกพร้อมเสียงไม่น่าไว้ใจ คุณซูแปรบีอาถอนหายใจเฮือกใหญ่ เมื่อฉันตัวสั่นอัตโนมัติ
まったく、やっぱり怖いんじゃない。強がっちゃって。
จริงๆเลย ก็กลัวไม่ใช่หรือไง ทำเป็นเก่งไปได้ มือของเขาตบไหล่ฉันแผ่วเบาอย่างปลอบใจ
これくらいで何怯えてんのよ。私のパートナーなんだから、シャキッとしなさい。
กลัวอะไรกับของแค่นี้กัน เป็นคู่ควงฉันทั้งที ทำตัวเข้มแข็งหน่อยสิ เขาพูดอย่างเข้มงวด แต่มือที่ลูบไหล่อยู่กลับอ่อนโยนอย่างมาก ฉันยืดหลังตรง รู้สึกได้ว่าจิตใจเริ่มสงบลงเพราะความใส่ใจของเขา ขอโทษค่ะ ฉันไม่เป็นไรแล้วค่ะ ใช่แล้ว ต้องอย่างนี้สิ อ้าว ไปกันเถอะ คุณซูแปรบีอาเดินเข้าห้องไปด้วยความมั่นใจ ฉันสูดหายใจลึกๆ ช้าๆ ก่อนเดินตามเขาไป